มันก็หนักขึ้น
งั้นไปตรงนู้นไป
ชน
เอ้ยเอ้ยไม่แตกเอ้ยอ๋อ
นี่เขาทำอะไรกันอ่ะ
อืมเอ็งก็อย่าไปสนใจอะไรเขาเลยนักนะ อืมกับข้าวบ้านลุงกำนันนี่เขาก็อร่อยดีนะ เอ็งว่าไง
เอ็งมีอะไรว่าไป
เอ็งว่านางหยาน้องข้านี่สวยถูกใจไหม
เอ็งหมายความว่าไง
นางหยาเนี่ยนะมันชอบเอ็งมากนะ ถ้าเอ็งอยากจะเป็นน้องเขยข้าแล้วก็ข้าจะสนับสนุนให้
ตอนนี้ข้าไม่มีกระจิตกระใจชอบใครหรอกนะ
ฉันเองก็ไม่ชอบสร้อยด้วย
ข้ารู้แล้ว ว่าเองจะยกน้องสาวให้ข้าทำไม เพิ่งเผาศพนาคมันไป อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้เลยวะ ข้ายังคิดถึงนาคไม่หาย
แต่เมียเองก็ตายไปแล้วแล้วก็ไม่มีใครจะกลับมาด้วย
พี่มากจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำลายร่างกายนาค พี่มากไม่รักนาคแล้วใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น ที่อยากให้นาคไปสบายที่ก็เลยเผาศพนาค
ไปกับนาคกันจ้ะ เราไปอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย คนกับผีมันจะไปอยู่ด้วยกันได้ยังไงนะวะ
นาค นาคจะฆ่าพี่ใช่ไหม
ไม่ นาครักพี่
แต่ แต่เราไม่มีทางอยู่ด้วยกัน
นาคจ๋า
นาค
พ่อ พ่อ
ลุงผู้ใหญ่
ฮะ
ฉันส่งลุงผู้ใหญ่แค่นี้นะ
เออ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 ส่งแล้วก็รีบๆไปเถอะไป กลับไปเถอะ
แม่ก็
ทำไมเล่า
ไปไล่พี่มากเขาอีกแล้ว
โอ้ก็แม่กลัวนี่นะ ว่าเดี๋ยวแม่นาคก็โผล่มาตามผัวอีกหรอก ทำไมเล่า
พูดไปเออเดี๋ยวก่อนเนี่ยมากเลยแล้วก็คืนนี้นะเองจะนอนที่ไหนวะ
ก็คงจะต้องนอนศาลาวัดนะลุงผู้ใหญ่
อืม ตามใจวะตามใจเองนะไปไปไปเราขึ้นบ้านขึ้นขึ้นไปไปไป
ไปเลยลูก
ไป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 ลูกไป
ครับนี่
พี่ว่า ตามบ้านฉันก็ได้
เดี๋ยวบุญมี
อะไรล่ะ
เอ็งไม่กลัวไงวะ
ก็กลัวอยู่เหมือนกันน่ะ ฉันว่าอยู่คนเดียวมันน่ากลัวกว่า
ถ้างั้นรีบขึ้นบ้านดีกว่า บุญมี
เฮ้ยอะไรแล้ว
ไม่ล้างขาก่อนหรือไงวะ
เออ เฮ้ยตรงนี้นะ เออ เออ เฮ้ยฉัน ฉันชักไม่แน่ใจอ่ะพี่มาก เกิดเปิดประตู ออกไปเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าต่างอ่ะแล้วก็เรียกพี่มากจ้าเฮ้ยอะไรอะไรแล้วแบบแบบนี้หัวใจฉันวายแน่ๆเลยอ่ะ
เออ
พี่
เดี๋ยวข้าจัดการเอง
เออเออ เดี๋ยว ดูก่อน เจอเปล่าเออ
เรียบร้อยแล้วเข้ามาได้ไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะ
ก็มา
เกาะไม่ห่างเลย
ไปด้วยกันมาด้วยกันฉันกลัวนี่
เฮ้ยเข้ามา
เป็นไงแล้วพี่
เออ
หนักใจ
ไม่เหรอ
ไม่รู้ว่าเจ้าบุญมากกับเจ้าบุญมีนะมันจะต้องไปเจออะไรในคืนนี้บ้างก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าว งั้นพี่แสงก็คิดว่า นางนาคน่ะ มันไม่ยอมปล่อยเจ้ามากใช่ไหมล่ะ
แล้วแม่พริกคิดยังไงอ่ะ
ฉันก็คิดว่า อืมเออพี่แสง ศพนางนาคน่ะมันก็เผาไปหมดแล้วนี่นะ นางนาคมันอาจจะไม่มีฤทธิ์อะไรเท่าไหร่แล้วก็ได้นะพี่นะใช่ไหมล่ะ
อืม ศพมันถูกเผาไปแล้ว นางนาคมันก็ไม่มีร่างที่จะใช้ นอกเสียจากว่า
พี่มากจ๋า
มาอีกแล้ว
ออกมาหา นาคหน่อยสิจ๊ะ
ไม่มี จะทำยังไงดีวะ
ไม่งั้นนาคจะเข้าไปนะ
เอาละวะ เป็นไงเป็นกัน จะเป็นวันตายของไอ้มากไว้มันรู้กันไป นาค นาคอยู่ที่ไหนอ่ะ นาค สร้อย นี่มันอะไรกันอ่ะ นาค
ดูดีๆสิจ๊ะว่าใคร
นาค ไม่ใช่ นี่มันอะไรกัน
พี่เผาศพฉัน ฉันก็เลยต้องอาศัยร่างของสร้อยมันนะสิ
นี่หมายความว่า นาคสิงร่างสร้อยมันอยู่ใช่ไหม นาคทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
น่าจะได้อยู่กับพี่มากได้ยังไงล่ะจ๊ะ
แต่ว่า
ไปกับนาคเถอะจ้า
ไปไหน
ไปอยู่ด้วยกันที่บ้านของเรา
แต่นาคจะเอาสร้อยไปไม่ได้นะ
เป็นห่วงนางสร้อยมันมากหรือไง ถ้าพี่มากไม่ไป ฉันจะพานางสร้อยไปคนเดียวก็ได้
ถ้าเกิดเราไม่ไป สร้อยจะต้องเกิดอันตรายแน่ๆ สร้อยรอพี่ด้วยสร้อยเดี๋ยวเฮ้ยนาครอพี่ด้วย นาครอพี่ด้วย ไปไหนแล้ววะ นาค
พี่มากจ๋า
นาค พี่ขอร้อง เอาสร้อยไปคืนน้าผู้ใหญ่ดีกว่าจะทำอย่างนี้เลย
แต่น่ารักพี่
แต่นี่มันเป็นร่างกายของสร้อยเนี่ยไม่ใช่ของนาค
มองให้ดีๆสิจ๊ะ
นาค
มอง
หน้าของพี่ นาค
พี่มาก
อ้าวนาคจ๋า จะไปไหนนะจ๊ะ
อย่าปล่อยนะ
นี่นาคหรือสร้อยเนี่ย
บอกฉันหน่อยสิ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะแล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
แล้วเองเป็นใครกันแน่เนี่ย นาคหรือสร้อย
พี่มากเป็นอะไรไปอ่ะ ก็ฉันสร้อยไง สร้อยไงได้ยินไหม
สร้อยเหรอ สร้อย สร้อย ตายแล้วเว้ยมาก สร้อย
ฉันอยากตาย ฉันอยากตาย
สร้อย พี่เสี ยใจ แต่ไม่น่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเลย
เราจะทำยังไงอะ ต่อไปฉันจะมองหน้าใครก็ได้
สร้อย พี่รู้ว่าเองโกรธ และก็เกลียดพี่มากใช่ไหม
ไม่ ฉันไม่โกรธพี่หรอก มันไม่ใช่ความผิดของพี่ ฉันก็ไม่เกลียดพี่ด้วย
เพราะอะไร
ฉัน
พี่รู้นะ พี่เข้าใจ
จะทำยังไงต่อไปดีละจ๊ะ
พี่จะเอาเองส่งไปกลับบ้านก่อนแล้วกัน สร้อย เองไม่ต้องกลัวนะ เพราะพี่จะทอดทิ้งเอง
จะทำอะไรฉันน่ะ
โถสร้อย จะอายไปทำไม ก็เมื่อคืนนี้
ก็ ก็ฉันไม่รู้เรื่องด้วยนี่
สร้อย สร้อย ยุ่งกับตัวเองมาก
สร้อยเอ้ย อุ้ย อะไรกันนะ
ไอ้ลูกคนนี้มันไม่ยักขานนะ
เอ อมา ปิดดูที่ว่าสร้อยมันเป็นอะไรอะไรเรียกทำไมไม่ขานไม่เขินได้เลยเป็นไง
มันต้องขานเขินมั่งมันเงียบเชียบไปเลยเออ้
อ่า มาดูดิเอ ยสว่างออกโลกนี่ตะกุ้งตะเกียงมันก็ไม่ยอมดับ เอ้ย อืม
อ้าว มันไม่อยู่นี่พี่แสง
ฮะ
เอ๊ะมันไปไหนของมันนะดูสิพอข่มหมอนเหมือนมันไม่ได้เก็บให้เข้าที่เข้าทางเลยพี่เอ้ย
อะไรกันล่ะ
ดูสิมุ้งม่านมันไม่เก็บเลยเดี๋ยวฉันเก็บมุ้งก่อนไปไหนก็ไม่รู้มัน
อ้าวแล้วงั้นมาไปไหนเองมาล่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวฉันเก็บมุ้งก่อนมันไม่ทำเลยอ่ะ
เออ อะไรของมันล่ะเนี่ย
เออ
เออ สายเอ้ย สาย
นะผู้ใหญ่ นะผู้ใหญ่
ฮะ
เสียงใครมาน่ะ
อ้าวแล้วไง
พี่ไปดูสิ
อ้าวก็ไปสิ
มีเสียงอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไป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 ดูด้วยกันดิ
ก็ยังไม่ได้เก็บมุ้งอ่ะ
เอาเถอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไป
นะผู้ใหญ่
โอ้ย
อยู่อ่ะอยู่นี่
เอ้ยอ้าว
อ่ะนะผู้ใหญ่สวัสดี
ปะโถ จะมันดูแลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอะไรวะฮะมันถึงมาเรียกกันนะเมื่อแต่เช้าอย่างนี้วะเนี่ยฮะเจ้ามีฮะ
เออ พี่มากแวะมาที่นี่หรือเปล่าจ๊ะ
แล้วเมื่อคืนเนี่ยเจ้ามากอ่ะ ไม่ได้ไปค้างที่บ้านเองเหรอ
แหมไอ้ค้างแล้วมันค้างแหละ พอฉันตื่นมาเมื่อกี้เนี่ยฉันไม่เห็นพี่มากอยู่ฉันนะสิฉันก็เลยเดินมาถามนะผู้ใหญ่ดูอะจ้ะ
เฮ้ยเจ้ามากก็หายไปด้วยงั้นเหรอ
จ้ะ
แสงหรือคิดว่า
คือเออมีอะไรเหรอจ๊ะนะผู้ใหญ่
ฮะเอ่อคือคือ คือเอ่อมัน
พ่อ มีอะไรเหรอจ๊ะ
อ้าวนางสร้อย
ใช่
อ้าวก็ฉันน่ะสิ
ใช่ เมื่อคืนแกไปไหนมา แม่ตามหานะไม่เจอเรียกเท่าไหร่แกก็ไม่ขานไปไหนมาบอกแม่เดี๋ยวนี้ ว่าไง
ฮะ
เดี๋ยวฉันค่อยบอกได้มาแม่
เออแล้วการสิทำอ้ำอ้างก็คือคือคืออักอักอะไรอยู่เนี่ยแต่โถเอ้ยก็จะบนมือแต่มันมันคนอื่นคนไกลที่ไหนแล้วคนกันเองแต่เรามีอะไรก็บอกมาสิ
ใช่จ้ะ
ก็ ฉันไปถ่ายท้องมา
โอ้ยไม่น่าละหน้าซีดเลยอ่ะเดี๋ยวฉันต้องไปก่อนนะนะผู้ใหญ่คือ
โอ้
อ่ะ
เมื่อกี้พี่มากเขาอาจจะกลับมาแล้วก็ได้นะงั้นฉันไปกันบ้านแล้วจ้ะ
อ่ะ
ไปไปไม่สบายขึ้นบ้านไปลูกไป ไปขึ้น ไปไปดีๆ
นางสร้อยเพิ่งกลับ ไอ้บุญมีจะไปถามว่าไอ้มากกลับหรือยัง เฮ้ย ยังไงกันวะ
อืม สร้อย สร้อย แสง
สร้อย พ่อกับแม่น่ะกำลังฟังเองพูดความจริงอยู่นะ
สร้อย แม่น่ะรู้นะ ว่าเองน่ะไม่ได้ลงท้องหรอก และเองก็ไม่ได้ไปสู้ เพราะเมื่อกี้แม่ไปมา